เธอชื่ออะไรอะ
เราชื่อลิน
ลินลดาห้องสี่ทับสี่ป่ะ
ใช่
เราแบงค์ธนพลวิริยากุล คนที่เธอมาแย่งทุนเรียนฟรีด้วย
แกเป็นนักเรียนทุนใช่ป่ะแกต้องใช้เงินคนอื่นมาออกเงินค่าเรียนให้แก
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
คือกูโง่เว้ย แต่กูจ่ายได้
โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนนะเว้ยพ่อเราต้องจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยให้ผอ
มันให้โอกาสที่ดีกับลินมากกว่านะลูก
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้ เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด สิบสาม วิชา เราคิดคนละ สามหมื่น บาท เราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบ เข็มวินาทีเป็นตัวแทนกขคง ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไร คำตอบก็คือข้อนั้น
ตรงนั้นน่ะทำอะไร
ผอ.จะยึดทุนเรียนฟรีของเธอ
ผอ.จะลงโทษพวกเราไม่ได้นะคะ
จะลองดูไหมว่าฉันทำได้หรือไม่ได้
รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินแกสอนเราทำหน่อยดิ
ลูกค้าตั้งแปดร้อยคนจ่ายให้น้องคนละห้าหมื่น
พวกเราจะได้เงินหลักสิบล้านเลยนะเว้ย
ที่พ่อยังยัดเงินให้ผมเข้าโรงเรียนได้เลยผมก็ทำอย่างที่พ่อทำไง
แต่โลกมันทำงานแบบนี้และระบบของมันก็เป็นแบบนี้
เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอก
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอว่าตัวเองผิด
รู้ดิว่าทำไมจะไม่รู้อ่ะ
Follow me follow me ทุกทุกที่ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป